สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะสวัสดีเช้าวันอังคารที่ สิบห้า มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ กับการวิเคราะห์กราฟคู่ จี เจ ค่ะ กราฟ จี เจ แท่ง day จบไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นลักษณะของแท่งเขียวนะคะ แท่งนี้บอกว่ามีแรง buy นะคะ ดังนั้นนะคะ เวลาเราจะ buy ให้มา buy ที่รับ เนื่องจากเมื่อวานโค้ชแพมก็บอกว่า จี เจ นั้นจะขึ้นนะคะ แต่ขึ้นมาเรียบร้อยค่ะ ไปดู เอช สี่ สำหรับ เอช สี่ นั้นต้องบอกว่ากราฟ จี เจ อยู่ area ต้านนะจ๊ะ ฮัลโหล นะคะ ตรงนี้คือโซนต้านของ จี เจ นะคะ ถ้าขึ้นต่อโซนนี้ไม่ได้ก็ระวังเป็น จี เจ ม้วนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ time frame เอช หนึ่ง ดังนั้นเวลาเราจะ buy ให้ไป buy ที่รับนะทุกคนนะ เพราะตรงนี้หนึ่งแหละเป็นโซนต้านสองนะฮะนี่ต้าน ถ้าทะลุต้านแรกได้ก็จะไปต้านสองนะคะ ถ้าคุณจะ buy ให้มา buy ที่รับ นะคะต้องจับทางดีๆนะ จริงๆทุกอย่างที่ หลายคนแบบอาจจะทึ่งว่าทำไมโค้ชถึงแม่นถึงแบบอ่านกราฟเข้าใจรู้ว่าตรงนี้ buy ตรงนี้ sell ตรงนี้ควรเก็บอะไรแบบนี้นะคะ ทุกอย่างที่โค้ชแพมเป็นมาทั้งหมดคือโค้ชแพมศึกษาและก็อยู่กับกราฟโฟกัสกับกราฟมากๆนะคะ จนจำพฤติกรรมของกราฟได้ทุกสิ่งอย่างนะคะ ดังนั้นสิ่งนี้ถ้าคุณต้องการความมั่งคั่งร่ำรวยในตลาด Forex หรือว่าคุณต้องการประสบความสำเร็จในตลาด Forex มาก คุณจะต้องโฟกัสและก็สนใจเขาให้มากๆ เพราะว่ายิ่งสนใจยิ่งรวยนะคะ นี่คือแผนการเทรดของคู่ จี เจ สำหรับเช้าวันนี้ค่ะสำหรับใครที่สนใจเรียนนะคะ ความรู้ในเรื่องของการเทรด Forex ไม่ว่าจะเป็นไม่มีความรู้เลยแนะนำลงคอร์สพื้นฐานนะคะ เคยเทรดมาแล้วลงคอร์สเทคนิคทำกำไรและทอง ห้า นาทีสำหรับใครที่โฟกัสการเทรดคู่ทองแนะนำคอร์สทอง private และคอร์สทอง ห้า นาทีนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปนะคะ นี่คือแผนการเทรดของคู่ จี เจ แผนแนวรับเรา buy แนวต้านเอาไว้ sell นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ